เอาลูกไหนจ๊ะ อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะเธอ เธอต้องเลือกนะ เราเลือกไม่เป็น
สี่ร้อยเก้า แป๊บนึงนะครับ
โอเค ไซส์ข้างบนอ่ะอ้วน
ดี
ตัวไหน ตัวนี้
ใช่
บอกบอกเขา
กล้องกล้องปีก็อีกรู้
เอาเนี่ย
อ้วนบอกเขาอะ
งานนี้ครับ งานนี้
ดิ
นี่
อือฮึ เขาเลือกไม่เป็นอ้วนเลือกเลย
พี่จับดูพี่ เอาพอดีหรือเอานิ่มเลย นิ่มเลยเหรอ เอานิ่มเลยไม่
เอาตามผู้วิเคราะห์เลยจ้ะ เธอจำได้ไหมที่ให้เขาเลือกวันนั้น
ได้
นั่นแหละมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเขาเลือก
นี่ค่ะ อ้าวอ้าว ห้าร้อยสามสองกับสี่ร้อยเก้าสิบ พันยี่สิบสองบาท
อ้วนจำได้ไหมว่าจะเอาลูกไหน
อือฮึเอาเอาโลละร้อยสิบ
อ่าฮะ